จะเป่าคาถามหาตาบัน ใครไม่ให้รางวัล ให้ไอ้นั้นบวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอย นมก็ห้อยโตงเตง ผัวให้หนีเที่ยวเก่ง เล่นปอกเด้งให้เสียเจ้าเบอร์
โอ้ย จักก็เพลงอะไรดอก
คาถามหากู
เขามีแต่คาถามหานิยม
อันนี้คาถามหากู เออ เดี๋ยวกูเอาตังค์ก็เด้อแป๊บเดียว
โอ้ย เหี่ยวสิมาหมานเดี๋ยวมาปุ๊บก็ได้เงินปั๊บเลยเว้ย
โอ้ย มึงบ่ฮู้จักที่บ้านกูต้น
โอ้ย อีหลีเนี่ย
เอาแถวปากช่องนี่
ปากช่องในบ้านกูดอกนี่
เอา
เอาโลด เอาโลด กูจะเป็นคนดู
นี่ โดยเฉพาะคนนี่
คนไหนเหรอ
เนี่ย เพิ่งขายที่ได้เด้นี่
เอานี่บอกเศรษฐีปากช่องเจ้าของที่นาราชาที่ดินนี่
เออ
ขายอะไรได้เหรอ
ขายที่นอนเก่า ขายได้ 150 บาท แล้วมาให้กูที่ อุ้ย อีปอบมึงเอ้ย
มึงตื่นกูเห็นหยัง
กูนึกว่าจะนอนน้อยหนาแหลม
อันนี้เป็นตลอดทั้งปี ไม่เป็นดอกดอนน้อยนานั่นน่ะ
เออ นี่นั่นยิงขับตัวหนึ่ง
หยัง
อีพ่ออีแม่มึงเอ้ย จะน้อยหน่าพันธุ์ใหม่มานำเสนอ
เอา เป็นเจ้าของธุรกิจน้อยหน่านี่
อ้าว
พันธุ์อะไรเหรอ
มันมีอยู่พันหนึ่ง เปลือกไม่ค่อยมี จริงๆ ลองเด้อ ฉันเอามาฝากกันนี่
มันเป็นพันธุ์อะไรเหรอ
มันจะเป็นประมาณนี้แหละ
โอ้ย
กินง่ายจ้ะ กินง่าย คือไม่ต้องปอกเปลือก
ร่อนเลย
อุ้ย ปอกมึงนี่ก็ได้
ดู เดี๋ยวกูจะเลิกเลย ฮะ กูจะเลิก ต่อจากนี้กูจะเลิกกินเกาลัดตลอดเลย
นี่นะ มึงอย่าว่าเด้อ นี่ถ้าเอาหูออกนี่ไม่ธรรมดาเด้นี่
จ้ะ
ทำไม
เอาออกแล้วเป็นปลาไหลเลยเด้ออีปอบ
ฮะ โอ้ย เอิ้นกูมาว่าเอิ้นเอาเสี่ยเขียวไปแล้วสัน มึงเอิ้นกันแล้วก็แล้วตัวนั้นนี่แม่
อีหยังอ่ะ เอากูเสือเขียวนี่เฮ้ย
เออ
ใจเย็นพอใจเย็น
ควักให้กูมานั่นยังดีเนาะ เอิ้นไอ้เสี่ยเขียวไว้แน่ป่ะนะ
เออ ไอ้เสี่ยลายนี่บ่ได้
อ๋อ เขาให้มาแจกกัน
เอา มันจะคบกันนี่
ครบ
ฮะ
เอา
คบแบบไหน
หนึ่ง
มอด มอด
จริง
มอด
โบดเรียกมอดมอดปานเสียว
นี่
เออ กูจะลอยเอาทางนี้หรอก
เดี๋ยว หน้าเวทีการแสดง
แหลม
เออ
อีแหลม
ทำไมเหรอ
แหลม
อย่าปากนี่ แต่แม่เพิ่งเอิ้นกูนะเบ้าอยู่
เอา ตาเมื่อกี้เขาไปเกี่ยวกันนี่หมอ
นั่น ใครบอก
แน่ บ่ได้อีกแล้ว
ไม่ดัง ไม่ดัง เอาใหม่
ตีให้มันมีศีลแหลม
ไปฟาดดังกูพ่อ
เดี๋ยวกูสวัสดีพี่น้องปากช่องก่อน
จ้ะ จ้ะ
พี่น้องปากช่องสวัสดีจ้ะอีฉันยายมอดพรขุนเดชเพชรบ้านแพงนะจ๊ะ
โอ้ยมาจากไหนจะมาเอิญเพชรบันแพงอันนี้มันของเขาของวงเขา
โอ้ยไหนกูชายเบิร์กจะขีตันนีหลายบาทแพงนั่น
มาจากไหนเหรอแกเนาะ
ฉันมาแต่เสริงสาง
ฮะ
เดี๋ยวนี้มาทำธุรกิจอยู่นี่ก็มาพบรักอยู่นี่นะจ๊ะ
เอามีความรักแล้วนี่
ใครใคร
มีสิคะ
ใครเหรอ
เอาด็อกเตอร์ศักดาเนี่ยผัวฉันนะ
โอ้โห
ขึ้นมาเปิดงานมาเย็นนี่แม่เอ้ยพี่น้องบ้านปากช่องแถวแถวปากช่องแถวบ้านอะไรนะ
โอ้ แล้วขนมพระ
หนองพักแว่นขนงพระ
น้องพระ จ้ะ
เขาเปิดงานแถวอื่นเขาเรียกผู้มดเด็ก
จ้ะ
อ่า
แต่นี่ก็จะเรียกผู้คือกันดอกเนาะ
แมน
แต่ว่ามีไม่ใหญ่หนึ่งเด้อเขาไม่เรียกผู้แต่เขายังวะ
เรียกอะไร
อยู่ขนุนน่ะเมื่อคืนน่ะอยู่ลพบุรี
บ้านหมีบ้านหมี
บ้านหมีเขาจุดผู้งามงามพี่น้อง
เออบ้านมี
เขาเอิ้นผู้เขาเอิ้นหยัง
จักแล้วพอแต่ผู้จุดตุ้มอุ้ยหีหล่นมาละ โอ้ยกูก็
โอ้แกตกใจแกตกใจ
พอแต่ว่าอย่างนั้นกูก็เขี่ยหาช่วยแกด้วยดิ
เชียร์อะไรเหรอ
แล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นแล้ว
เอากูเห็นมดแดงหอบขึ้นทำต้นไม้บ่นะ
เออ
มอดมอด
ฮะเอาอีก
เพิ่นเอิ้นไปเอาพวงหรีด
ไหนล่ะ พวงดีดแหวกมึงนี่พวงดีดเอาไว้ให้พ่อมึงซะ อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ยุทธขา
จ้า
พี่ยุทธ
บาด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยพี่ยุทธ
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครับ
อันนี้พี่อะไรคะ
อันซุ่มทางในก็ยังอยู่เด้อ
ยังมีอยู่ติดเลยนี่
เขาเตรียมไว้ให้แล้วของพวกมึงนั่นน่ะ ก้อนหินฮะคึง
ให้เต็มก้อนพอไปได้นี่
<laughs> นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฉันจิบออกให้เด้อ
จ้าจ้า
มากลางวันนี่อากาศร้อนร้อน
อืม
ฉันก็เลยไปพักอยู่ในวัดนี่
เอา
ไปเจอเจ้าอาวาสท่านใจดีดี
เอาใจดี
เออท่านก็ทวงมาโอ้โยมคำมอดดอกเด้นี่ว่างั้น
จ้า
เออหลังจากนั้นท่านก็เลยที่แรกกูว่าจะไปขอนี่แหละไปขออิงออนท่านแต่ว่าอิงออนเมดท่านก็เลยให้พร
โอ้ อุ้ย
กูว่ามีเทียนกูมันดีละนะถูกกูหนีก่อนวะ
กูว่ามุกนะครับมันฝืดจะเหลนกูอ่ะ
มันได้อยู่เลยกู
กูว่าจะอย่าเล่นกับมุกนี่กูว่า
เอาผู้ใดรักของกูบัด
มาเล่นยาก
อาจารย์นี่พี่น้องเอางี้แหละกัน
จ้าจังไหน
ฉันนี่ โอ้จากขอบ
ฝากถึงพี่น้องร้านค้าร้านขายไป
ร้อยนี่
เออฝากถึง
ไม่แบ่งใคร
พี่น้องร้านค้าร้านขาย
จ้า
เดี๋ยวพูดเรื่องเลขจังหน่อยก่อน พี่น้องเอ้ยหลวงพ่อให้ฉันมาแล้วงวดนี่เด้อ
ได้ตัวไหนล่ะ
เอ้าท่านบอกว่าสามมาเด้เฮ้ย
สามมา
เออ
แกใบหวย
ข้าเจ้าว่ายังไง
กูนั่งนบมือไหวอยู่ท่านก็บอกว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาวะละ
อุ้ย
สามมาแล้ว
เออสองหูกูเลยทีนี้กูได้มาตัวเดียวจักกูจะเอาตัวไหนใส่มึงเลย
ได้ตัวไหนล่ะ
พอดีกูเหลียวไปเห็นโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างเจ้าอาวาส กูก็เลยไปลินน้ำชาเพื่อที่ถวายท่าน
เออถวายแก
ตอนกูลินอยู่นั่นหลวงพ่อตะกระท่วงขึ้นเลย
ว่าไง
โยมระวังหก
โอ้ถ้าเต็มเต็มๆแบบนี้สองตัวเต็มเต็มๆแบบนี้ขายแมคโครสื่อเลยเพื่อน
อุ้ยไม่ทันแล้วเพื่อนไปหมดแล้วไอ้ด้วยกับพ่อค้าแม่ขาย
ดีใจแบบไหน
ตั้งแต่วันๆแล้วคือจะขายของดีเนาะคนหลายนี่เนาะ
โอ้ขายดีสตี้ลูกกินทอดไว้ไม่แต่สีเนา
เอ้า
เฮ็ดจะได้จะสิเบิดบัดเหนียว
ขายของไม่ดีนี่
ทำไมเชิงไม่ดีดอกมัน
อยากให้หมดไหมพี่น้อง ถ้าอยากหมดเด้อเชื่อยายมอดเอากระดาษปากกามาเขียนติดป้ายทุกร้านเลยเหมือนกันหมดทุกร้าน
ฟังไว้มีสูตรมีสูตร
เออ
เขียนว่า
ลงทาน ถ้าไม่หมดเตะปากกูเลย กูนี่แหละเข้าแถวก่อนเพื่อน
วาด
ฮะ
พาพ่อมึงไปทำเด้อ
เอาก็พ่อมึงอะเดต่อแถวพ่อกูน่ะ
เออแสดงว่าพ่อสองคนมาด้วยกัน
วันนี้ว่าจะมาเอารางวัลไหนเขาว่าเขามีหางบัตรรางวัลอะไร
เอามีรางวัลได้แจกไปแล้ว5รางวัล
นี่
เดี๋ยวจะประกาศเรื่อยๆจ้าแล้วข้างบนเวทีกับคำคุณก็แจกของรางวัลใหญ่แต่ต้องร่วมเล่นเกมด้วย
นี่
จ้าเอามาอยู่ไหนเหรอ
มาอีปะดู
มนุษย์เราเกิดมาจงตัดสลับโลกโกลลง จงสำนึกในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนง
ตรง
ต่อพระศรีอาน ขอให้ได้พบดวงแก้ว ขอได้แคล้วดวงมารในอนาคตการเบื้องหน้าด้วยเถิด
เอามันพากันมาแต่โหนกระสุยนู่นนี่
โหนกระแส
รักโลภโกรธหลงเป็นสิ่งไม่ดี
ใช่
เราควรเทิดทูนหอสระอีมีแหงเบิดคืน
สาธุ
นั่นเอามาคือไทยบ้านโป่งอีเก่งแท้เฮ้ย